สัพพาสวะสังวรสูตรตอนที่2วิธีจัดการกับอาสวะ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 12 มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสก
วัดพ่อเจ้าขา ในตอนที่แล้ว หลวงพ่อได้เมตตาอธิบายถึงวิธีการละอาสวะ4ประการแรก คือการละด้วยการเห็น การสำรวม การเสพอย่างมีปัญญา และความอดทน หนูอยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยอธิบายอีก3วิธีที่เหลือให้หนูได้เข้าใจเป็นลำดับต่อไปเลยเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมวาสนา ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เรามาดูเครื่องมือชิ้นต่อไปในการจัดการกับอาสวะกันเลยนะ วิธีที่ 5 คือการละอาสวะด้วยปริวัชนา ที่แปลว่าการเว้น วิธีนี้คือการรู้จักหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เป็นอันตราย หรือเป็นบ่อเกิดแห่งกิเลสโดยตรง พระองค์ทรงยกตัวอย่างสิ่งที่ควรเว้นไว้ชัดเจนคือ ช้างดุ ม้าดุ โคดุ สุนัขดุ งู ต่อไม้ ลม บ่อ เหว หรือแม้แต่สถานที่ที่ไม่เหมาะสม เช่น ที่นั่งที่ไม่สมควร ที่เที่ยวที่ไม่สมควร และบุคคลที่ไม่ดี ที่วิญญูชนจะตำหนิได้เปรียบเหมือนคนฉลาดที่เห็นว่าข้างหน้ามีหลุมลึก เขาก็ย่อมเลือกที่จะเดินอ้อมไปเสีย ดีกว่าจะเสี่ยงเดินตรงไปแล้วตกลงไปฉันใด ผู้ปฏิบัติก็ย่อมรู้จักหลีกเว้นจากบุคคล สถานที่ หรือสถานการณ์ที่จะนำมาซึ่งกิเลสและความเดือดร้อนฉันนั้น
เป็นการป้องกันปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุเลยนะคะ แล้ววิธีต่อไปล่ะคะหลวงพ่อ
วิธีที่ 6 คือการละอาสวะด้วยวิโนทนา ที่แปลว่าการบรรเทา วิธีนี้คือการจัดการกับความคิดอกุศลที่มันได้เกิดขึ้นมาแล้วในใจของเรา ไม่ปล่อยให้มันครอบงำหรือเติบโตต่อไป พระองค์ทรงสอนว่าเมื่อความคิดอกุศลเกิดขึ้น เช่น กามวิตก คือความคิดที่เกี่ยวกับกาม พยาบาทวิตกคือความคิดปองร้าย หรือวิหิงสาวิตก คือความคิดเบียดเบียน เธอย่อมไม่รับเอาความคิดนั้นไว้ ย่อมละบรรเทาทำให้สิ้นสุดไป ทำให้มันไม่มีอีกต่อไป เปรียบเหมือนการที่เราเห็นประกายไฟเล็กๆตกอยู่บนกองฟางนโยมวาสนา ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่สนใจ ประกายไฟนั้นก็จะลุกลามจนไหม้กองฟางทั้งหมดแต่ถ้าเรามีสติเห็นทันที แล้วรีบเข้าไปเหยียบ หรือเอาน้ำราดให้ดับเสีย ไฟนั้นก็ไม่สามารถทำอันตรายอะไรได้ฉันใด การบรรเทาอกุศลวิตก ก็คือการรีบดับไฟกิเลส ตั้งแต่ยังเป็นเพียงประกายเล็กๆฉันนั้น
เป็นวิธีที่ต้องใช้สติที่ว่องไวมากเลยนะคะ แล้ววิธีสุดท้ายล่ะคะหลวงพ่อ
วิธีที่ 7 ซึ่งเป็นวิธีที่ประเสริฐที่สุด คือการละอาสวะด้วยภาวนา ที่แปลว่าการเจริญให้มีขึ้น ให้เป็นขึ้น วิธีนี้คือการฝึกฝนอบรมจิตใจด้วยการเจริญองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ที่เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ดนั่นเอง ซึ่งได้แก่ 1. สติสัมโพชฌงค์ คือการมีสติระลึกรู้อยู่เสมอ 2. ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ คือการใช้ปัญญาสอดส่องในธรรม 3. วิริยะสัมโพชฌงค์ คือความเพียร 4. ปีติสัมโพชฌงค์ คือความอิ่มใจ 5. ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ คือความสงบกายสงบใจ 6. สมาธิสัมโพชฌงค์ คือความตั้งมั่นแห่งจิต 7. อุเบกขาสัมโพชฌงค์ คือความวางเฉยเป็นกลาง เมื่อภิกษุได้เจริญโพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้ให้บริบูรณ์แล้ว อาสวะทั้งหลายที่ละเอียดที่สุดก็จะถูกขุดรากถอนโคนออกไปโดยสิ้นเชิง เปรียบเหมือนการสร้างบ้านที่แข็งแรงและมีระบบป้องกันภัยอย่างดี ไม่ว่าพายุฝนหรือโจรผู้ร้ายจะมาอย่างไร ก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่คนในบ้านได้ฉันใด จิตที่ได้รับการอบรมด้วยภาวนาแล้ว ก็ย่อมไม่หวั่นไหวต่ออาสวะกิเลสทั้งปวงฉันนั้น
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ บัดนี้หนูเข้าใจวิธีการจัดการกับอาสวะทั้ง 7 ประการอย่างแจ่มแจ้งแล้ว เป็นการสอนที่ครอบคลุมทุกสถานการณ์จริง ๆ ตั้งแต่การป้องกัน การหลีกเลี่ยง ไปจนถึงการเข้าจัดการโดยตรง
ถูกต้องที่สุดเลยโยมวาสนา พระองค์ได้ตรัสสรุปในตอนท้ายว่า เมื่อภิกษุได้ละอาสวะทั้งปวงด้วยอุบายทั้ง7ประการนี้แล้ว เธอก็จะชื่อว่าเป็นผู้ตัดตัณหาได้ขาด สิ้นสังโยชน์และทำที่สุดแห่งทุกข์ได้โดยชอบแล้ว สัพพาสวะสังวรสูตรนี้ จึงเป็นพระสูตรที่เปรียบเสมือนกล่องเครื่องมือ ที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ให้แก่พวกเรา เพื่อให้เราสามารถเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสม ในการจัดการกับกิเลสที่เกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆได้นั่นเอง